สวัสดีครับ นี่อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา ทำการอธิบาย patch อัปเดตในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ ผมต้องอัดเสียงใหม่เพราะว่าไมค์ผมอ่ะมันดับนะครับ คือผมเปิดไมค์ใน โอ บี เอส แต่ว่าเสียงมันไม่เข้าเหมือนสายมันหลุดหรือสายหลวมหรือแบบมันอาจจะแบบโดนกระชากอะไรเงี้ยทำให้อ่ะ มันเสีย ผมก็เลยต้องทำหาวิธีเสียบเสียบไมค์ใหม่จนมันได้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเรามาดู patch วันนี้กันเลยละกัน ก็ แก้ไขระบบ Challenge Mission ของ เอ็น พี ซี หัวลำโพงนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้ก็คือเราจะได้เป็นพวกเซนด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือ เราสามารถรับฉายาได้จากการทำ quest อันนี้แล้วด้วย เดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดไปถึงตอนที่ได้ quest นะครับ ปกติแล้วอันนี้มัน bug แล้วฉายาเราต้องไปสุ่มตู้อย่างเดียวใช่ไหมซึ่งโอกาสถ้าคนไม่มีดวงแม่งไม่มีโอกาสได้ฉายาใช้เลย ซึ่งทีนี้เราก็สามารถใช้ได้แล้วครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ตรงนี้แหละ มันจะมีแบบธรรมดาหาธรรมดาหาธรรมดาไปก่อน แล้วสักพักก็เจอของ พี วี พี แล้ว นี่ฉายา Superman Power แต่อาจจะมีฉายาอื่นอีกผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ อืมทำทำหน้าดีใจแล้ว เดี๋ยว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 ให้ดูตัวเองทำหน้าดีใจก่อน ให้ดูทำไมก็ไม่รู้ นี่เหมือนดีใจแทนทุกคนอ่ะแบบ เราสามารถหาฉายาได้แล้วนะ คือคือแบบ ตอนนั้นคือแบบอารมณ์ดีอ่ะกำลังแบบตื่นเต้นกำลังตื่นเต้น แล้วก็ตอนนี้เพิ่มใบบวกแลเข้ามา เพิ่มใบบวกแลให้แลกที่ เอ็น พี ซี ปาล์มนะครับ แล้วก็มี เพื่อประดับในขุดนะครับ แล้วก็ขุดไม่ได้เพิ่มแค่ประดับนะครับ เพิ่มเงินเซนจากสูงสุดแค่ห้าแสนเป็นสิบล้านเนี่ยครับ ก็มีล้านสิบล้านนะครับ ประมาณนี้ ก็ต่อมา แล้วผมก็อาทิตย์พูดพูดพูดประมาณว่าชอบปีกไอ้สีแดงอันนี้เว้ยแต่ผมคงไม่มีวันได้จับจองมันแล้วว่าขุดก็คงจะไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมเห็นมีคนขุดได้แล้วด้วยมั้ง หรืออันสีแดงไม่รู้อ่ะไออันนี้สีแดงไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็ข้ามข้ามไปตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมโคตรดีใจเลย แมคเคเรลผมแม่งคืนชีพเว้ยปลาเค็มผมกลายเป็นปลาเทพไปแล้วครับ เพิ่ม critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ cri damage นะ อัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์โหตีติดคีบรรลัยละทีนี้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ โคมไฟสีชมพูและสีเหลืองนะครับ กลับไปอยู่ในช่อง ดี อี แล้วนะ สามารถเอาไปสุ่มตู้ไข่เมืองจีนได้แล้วนะ ต่อมาก็มีเซตล้างจานเป็น cat ใหม่แล้วก็เซตแมวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ไปพาไปดูในเกม ซึ่งผมก็ตอนนี้ผมก็จะอธิบายว่า ผมกำลังจะเลือกชุดใส่ไหนดีตอนนี้ ผมก็หลอกว่าผมมาเลือกหัวแซมบ้า เพราะว่าผมว่ามันดูสวยสุดแล้ว แล้วก็มีเสื้อ มีเสื้อมีถุงมือ ที่ผมจะซื้อก็คือมีถุงมือใช่ไหมมีรองเท้าเพราะว่าน่ารักดี กางเกงผมน่าจะยังไม่ซื้อเพราะว่ามันมันไม่มันไม่สวย กางเกงล็อกเกอร์เนี้ยดูสวยก็อีกผมว่า แล้วก็หน้าผมเอาหน้านิ่งๆมันแล้วแต่คนชอบเนาะของแคทอ่ะมันอยู่ถาวรอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับซึ่งถ้าเราซื้อต่อจากเพิก แซด เอ็ม ที่รับกดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็จะได้ราคาอยู่น่าจะแปดสิบกว่าบาทถึงเก้าสิบบาทนะครับก็ใคร ที่อยากได้ชุดใหม่ก็ไปซื้อกันได้ส่วนผมก็ขอดองตังไปเรื่อยๆจากการเติมหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับเก็บแคทไปวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็กว่าจะถึงสิ้นเดือนก็น่าจะได้ถุงมือกับรองเท้านะครับ ส่วนผมหน้าเสื้อเนี่ย ก็ค่อยพิจารณากันอีกทีเพราะอาจจะอาทิตย์หน้าอาจจะมีชุดแคทใหม่เข้ามาก็ได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ผมก็จะเอาตามนี้ครับมีเสื้อเสื้อตัวนี้เนาะแล้วก็ถุงมือแมวรองเท้าแมวแต่ในคลิปนะผมบอกว่าผมชอบรองเท้าอันหนึ่งเว้ยที่มันเป็นรองเท้าอันใหญ่ๆอ่ะ น่าจะนึกออกนะมันจะเป็นแบบเหมือนปุยปุยนุ่นฟูๆอ่ะข้างบนอ่ะเป็นขาวๆใช่ไหมแล้วข้างมันจะเป็นเหมือนรองเท้าแมวเนี่ยแต่มันจะเป็นอันใหญ่กว่านี้ครับก็มีทั้งสีชมพูสีเขียวมั้ง แบบสีเขียวสีฟ้าเงี้ยสวยดีแล้วมันน่ารัก ก็ประมาณนี้คลิปนี้ผมว่าอารมณ์เหมือนผมกำลังดีใจอยู่เว้ยเพราะผมก็สนุก แบบอธิบายอย่างสนุกเลยแต่แบบเออโคตรช็อต feel เลยไมค์แม่งไม่ดัง ก็อย่าลืมไปรับโค้ดนะครับมีโค้ดด้วยนะ แจกเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ได้เป็นหัวใจสิบดวงแล้วก็เกิดเร็วใน พี วี พี นะ แล้วก็ชุดแพนด้าที่ว่าเขาจะแจกที่ก้าวไกลชนะได้พิธาเป็นนายกยินดีกับเราทุกคนครับเราได้หลุดพ้นจากลุงตู่แล้วครับชาวเกมเมอร์ทุกคนเศรษฐกิจจะดีขึ้นเราจะได้มีตังค์มาเติมเกมครับขอบคุณครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊บ